ใกล้วันตรุษจีนแล้วดอกไม้ ต้นไม้ วันตรุษจีนออกมาแล้ว สวยไหมคะ แรงแรงอ่ะ เจ้าโกหนีนละบ่ วันตรุษจีนเขาเรียกว่าโกหนีนสวยไหมคะ ดอกไม้ก็ต้องสู้คู่กับคนสวยสิเนาะ เพิ่งเลิกงานจ้า ดอกไม้สวยค่ะแต่คนโทรมโทรมค่ะ <laughs> เดินกลับบ้านค่ะ เศร้ากุ้งอะไร ตอนนี้เวลาณเมืองฮ่องกงก็ 5 ทุ่มค่ะเมืองไทยก็ประมาณ 4 ทุ่มเนาะเลิกงานแล้วจ้า เลิกงานแล้วก็ต้องเดินกลับบ้านสิคะ เดินกลับบ้านก็ไลฟ์สดไปด้วย ไม่ อัดคลิปวิดีโอไปด้วย สวยไหม
咁跟住之後咧，其中一個人咧，佢就有啲食煙咁樣啦。
ถ่ายดูเพลินๆไปเนาะไม่รู้จะถ่ายอะไร <laughs> เขาสวยเห็นไหม นี่ค่ะสีต่อยกองเฉิงค่ะไทม์สแควร์ เห็นไหมคะไทม์สแควร์ค่ะห้าง ฮ่องกงค่ะณเมืองฮ่องกงค่ะไทม์สแควร์ค่ะห้างใหญ่ที่ มันก็ไม่ใหญ่ที่สุดหรอกเนาะ <laughs> ตอนนี้ กำลังเดินกลับบ้านจ้า อย่าลืม ติด ออกจากบ้าน ออกจากที่ทำงานอย่าลืมติดแมสด้วยนะคะอย่า เดี๋ยวโดนปรับเอานะ <laughs> ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เป้าด้วยนะคะ <laughs> กดเลยนะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ กดสิคะ รออะไรอยู่ล่ะคะ <chuckles> คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ <chuckles> ชอบก็กด ไม่ชอบก็กดนะ ไม่ว่ากันเนาะ <chuckles> สีเขียวสวยค่ะ บ๊ายบาย ใกล้วันตรุษจีนแล้ว ดอกไม้ ดอกไม้ ต้นไม้ วันตรุษจีนออกมาแล้ว สวยไหมคะ แรงแรงอ่ะ เจ้าโกหนีนละบ่ วันตรุษจีนเขาเรียกว่าโกหนีน สวยไหมคะ ดอกไม้ก็ต้องสู้คู่กับคนสวยสิเนาะ เพิ่งเลิกงานจ้า ดอกไม้สวยค่ะ แต่คนโทรมโทรมค่ะ <chuckles> เดินกลับบ้านค่ะ เศร้ากุ้งอะไร ตอนนี้เวลาณเมืองฮ่องกงก็ 5 ทุ่มค่ะ เมืองไทยก็ประมาณ 4 ทุ่มเนาะ เลิกงานแล้วจ้า เลิกงานแล้วก็ต้องเดินกลับบ้านสิคะ เดินกลับบ้านก็ไลฟ์สดไปด้วย ไม่ อัดคลิปวิดีโอไปด้วย สวยไหม
咁跟住之後咧，其中一個人咧，佢就有個即係煙嗰啲啦。
ถ่ายดูเพลินๆไปเนาะ ไม่รู้จะถ่ายอะไร <chuckles> เขาสวยเห็นไหม นี่ค่ะ สีต่อยกองเชิงค่ะ ไทม์สแควร์ เห็นไหมคะ ไทม์สแควร์ค่ะ ห้างฮ่องกงค่ะ ณ เมืองฮ่องกงค่ะ ไทม์สแควร์ค่ะ ห้างใหญ่ที่ มันก็ไม่ใหญ่ที่สุดหรอกเนาะ <chuckles> ตอนนี้ กำลังเดินกลับบ้านจ้า อย่าลืม ติด ออกจากบ้าน ออกจากที่ทำงาน อย่าลืมติดแมสด้วยนะคะ อย่า เดี๋ยวโดนปรับเอานะ <laughs> ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เป้าด้วยนะคะ <laughs> กดเลยนะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ กดสิคะ รออะไรอยู่ล่ะคะ <laughs> คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> ชอบก็กด ไม่ชอบก็กดนะ ไม่ว่ากันเนาะ <laughs> สีเขียวสวยค่ะ บ๊ายบาย